5 เคล็ดลับในการสร้างความโดดเด่นในสายตาเจ้านายนะคะ เจ้านายเป็นเหมือนผู้บันดาลความทุกข์และความสุข การล้มเหลวหรือความประสบความสำเร็จให้แก่เรา เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสร้างความโดดเด่น ให้เจ้านายเห็นเจ้านายรัก และเจ้านายรู้สึกดีกับความสามารถของเรากันค่ะ ข้อแรกนะคะ การพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ ความสามารถ บุคลิกภาพ หรือการปรับเปลี่ยนและพัฒนาจุดอ่อนให้กลายมาเป็นจุดแข็งค่ะ การที่เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ จะทำให้เราสามารถมีเครื่องมือที่ทำให้คนอื่น เชื่อมั่นในตัวตนของเราค่ะ ข้อ 2 คือการใช้จุดแข็งในการสร้างแบรนด์ให้ตัวเองสำคัญมากๆเลย ถ้าคุณมีแบรนด์ที่คุณสามารถสร้างจากจุดแข็งของตัวเองได้ คุณก็จะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพค่ะ การสร้างแบรนด์ให้ตัวเองนั่นหมายความว่าคุณจะต้องรู้ว่าคุณมีความเก่ง มีความสามารถ มีความถนัดด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วสามารถใช้มันเป็นจุดขายของคุณค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 3 นะคะ ก็คือการสร้าง mindset ให้คนอื่นและเจ้านายได้เห็นเราในแง่มุมที่ดี เช่น ความขยัน ความรับผิดชอบ การตรงต่อเวลา เหล่านี้จะช่วยให้คุณโดดเด่นในสายตาผู้อื่นและเจ้านายของคุณด้วยค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 4 นะคะ ก็คือการพยายามอยู่ใกล้และแสดงตัวกับเจ้านายค่ะ นั่นจะทำให้คุณมีความหมายและมีคุณค่าในสายตาของเจ้านายมากขึ้น แต่ก็ควรอยู่ในสายตาแบบมีจิตวิทยานะคะ เพราะหากคุณแสดงตัวมากเกินไป ก็ดูไม่เหมาะสมและไม่น่ารักค่ะ ข้อสุดท้ายเป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เมื่อได้รับโอกาสคุณควรจะทำมันให้ดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ถ้าคุณเก่งจริง และมีความสามารถ และสามารถจัดการกับงานที่คุณได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม คุณก็จะโดดเด่นในสายตาเจ้านายอยู่แล้วค่ะ 5 เคล็ดลับง่ายๆ เหล่านี้จะทำให้คุณโดดเด่น และเป็นที่ต้องการในการทำงานร่วมกับผู้อื่น และจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการทำงานได้ไม่ยากค่ะ